สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงภาพรวมเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ เกิดในลัคนาราศีกุมหรือเกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคมนะคะ แต่แนะนำให้ดูแบบเป็นลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่ทราบก็สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ เป็นดวงภาพรวมเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับชาวกุมในเดือนกันยา สองห้าหกแปด นี้จะมีดาวยกย้ายด้วยกันดังนี้นะคะ ดาวเสาร์จะพักองศาจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะ เสาร์ทับลัคนะคะ แต่ชาวกุมเนี่ยนะ ดาวเจ้าเรือนของชาวกุมดาวประจำลัคนาคือพระราหูซึ่งเป็นเกษตรอยู่แล้วนะคะ เสาร์เข้ามาตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นคู่มิตรนะคะ ก็จะเสริมพลังให้กับชาวกุมแหละนะ แต่ว่าช่วงที่ดาวมันเปลี่ยนเนี่ย ดาวมันยกย้ายเปลี่ยนเพราะว่าเสาร์เนี่ยเพิ่งจะย้ายวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเนี่ยนะคะ เอ่อ เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกุม เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงต้นเดือนกันยาก็อาจจะมีความเหนื่อยอ่อนอ่อนล้าบ้างนะคะ เสาร์คือความอดทนค่ะ เสาร์คืองานหนัก เสาร์คือเอ่อการทำอะไรที่ ทำอะไรที่ค่อนข้างต้องใช้ความอดทนต้องใช้ระยะเวลานะคะ เพราะฉะนั้น หก เดือนนี้สำหรับชาวกุมเนี่ย เอ่อ ก็จะมีเกณฑ์ของการที่ต้องทำอะไรอย่างต่อเนื่องนะ อย่างเช่นอย่าง อย่างเรื่องงานเนี่ยนะ อย่างเรื่องงานเนี่ย ดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ย ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารก็จะอยู่ใน ราศีกันเรือนภพมรณะ เออ นะ เพราะฉะนั้นคือในเรื่องของการงานของชาวกุมเนี่ย ก็จะค่อนข้าง มีผกผันอยู่นะ สำหรับใครที่กำลังหางานใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็มีจังหวะจะเกณฑ์ที่จะได้ แต่ใครที่ไม่ได้จะหางานเนี่ย อันเนี้ยก็จะต้องพึงระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวอังคารเนี่ย เขา เขาไปอยู่ในเรือนมรณะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดกันยายนเป็นมหาจักรแล้วเป็นคู่วิวาทะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันก็จะมีเกณฑ์ที่ที่คุณอาจจะปะทะ คารมกับใครแล้วทำให้เกิดความเสียหายก็เป็นได้นะคะสำหรับชาวกุมมันก็มีเรื่องที่จะต้องระวังนิดนึงนะคะอ่ะดาวเสาร์ยกย้ายเสร็จปุ๊บน่ะพระอังคารเมื่อกี้นี้พระอังคารดาวเจ้าเรือนกัมมะจะย้ายเข้าสู่ราศีกันในเรือนภพมรณะวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดกันยายนมาตรฐานดาวเป็นมหาจักรนะคะและอยู่ตรงนี้เป็นคู่วิวาทะในเรือนภพมรณะนะคะแล้วก็พระอังคารจะย้ายอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบสองกันยายนในราศีตุลได้มาตรฐานดาวเป็นประนะคะแล้วก็ได้ ได้คู่มิตรนะได้คู่มิตร เออถ้าคุณจะมีคนช่วยเนี่ยนะถ้าคุณจะมีคนช่วยเรื่องของการงานนะนู่นนะ หลังกลางเดือนเป็นต้นไปละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนเรื่องงานของชาวกุมจะค่อนข้างแบบ นิดนึง จะบอกสาหัสไหมก็ก็เหนื่อยอะก็เหนื่อยเหนื่อยจนอยากพักอะนะไพ่ก็ขึ้นอยู่ในเรือนภพตนุลักษ์นะคะว่า Four of Swords นะคะเพราะฉะนั้นคือช่วงต้นเดือนของชาวชาวกุมอะจะเหนื่อยนิดนึงนะเสาร์เพิ่งยกย้ายเข้ามานะทำงานจนเหนื่อยอะเอางี้ดีกว่านะแล้วเสาร์แล้วเสาร์อยู่ในเสาทับลักษณ์ไม่พออังคารเข้าสู่เรือนภพมรณะอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่กัมมะคือการงานกัมมะคือการกระทำกัมมะคือเอ่อสิ่งที่ปฏิบัติ เป็นกิจวัตรประจำวันเรื่องอะไรต่างๆที่คุณทำเนี่ยนะพอย้ายเข้าสู่เรือนมรณะมรณะคือความเสียหายแล้วไพ่ที่ขึ้นมาในเรือนภพมรณะคือไพ่ Eight of Swords นะคะเพราะฉะนั้นคือให้ชาวกุมเนี่ยหนึ่งถึงสิบเอ็ดระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาในที่ทำงานนะคะเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยมาอยู่ในเรือนภพมรณะเป็นคู่วิวาทะด้วยเพราะฉะนั้นคือระวังหน่อยนะคะระวังเรื่องคำพูดคำจาให้มากๆอย่าขัดนายอย่าขัด อย่าไปขัดแข้งขัดขาใครนะคะหรือว่าอย่าคือคือถ้าจะบอกว่าไม่ต้องพูดเลยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกเธอแต่เหมือนแบบ คืออะไรที่มันแบบเออแบบ ยังไม่ถึง timing ที่ควรจะพูด ก็ปล่อยคืออะไรปล่อยผ่านได้ปล่อยเอางี้ดีกว่ายอดไม้อ่อนตนยอดคนอ่อนน้อมจำไว้นะคะคือ ถ้าคุณจะใช้คำพูดคำจาในการเอ่อเรียกว่าใน ใช้คำพูดคำจาให้เป็นประโยชน์คือจริงๆอังคารย้ายมาอยู่ตรงนี้ในราศีกันอ่ะคุณภาพดาวมันเป็นมหาจักรก็จริงอยู่แต่มันจะเหนื่อยหน่อยในการที่แบบต้องจัดการปัญหาเพราะมรณะมันคือมรณะมันคืออะไรที่เกี่ยวกับความเสียหายเพราะฉะนั้นคุณจะเหนื่อยในการจัดการเรื่องงานที่มีปัญหาต่างๆทีนี้พอมันเครียดแน่นอนพอมันเครียดมันก็ส่งผลกับสภาวะจิตใจบางท่านเนี่ยอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่แล้วชาวกุมเนี่ยคุณเป็นคนชาวธาตุลมคำพูดคำจามันอาจจะออกมาเลยแสดงออกมาเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังในช่วงย้ำอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งถึงสิบเอ็ดนะทีนี้พอวันที่สิบสอง สิบสองดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวพระอังคารเนี่ยจะเข้าสู่ราศีตุลนะมาตรฐานดาวเป็นประก็จริงแต่อยู่ตรงนี้เป็นคู่มิตรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอดทนหน่อย <laughs> เรื่องการงานอะอดทนหน่อยนะคะเออเนาะ เรื่องการงานอดทนหน่อยนะคะใน ในช่วงต้นเดือนนะอย่าทะเลาะกับ อย่าทะเลาะกับใครอะโดยเฉพาะกับหัวหน้าเออเท่านั้นเองนะคะแน่นอนมันอาจจะมีจุกจิกกวนใจบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ก็ก็พยายามอดทนในช่วงต้นเดือนละกันนะคะ ดาวเจ้าเรือนลักของชาวกุมย้ำอีกครั้งคือดาวราหูนะคะพระราหูเป็นเกษตรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวกุมเนี่ยอาจจะมีช่วงเหนื่อยบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้นะคะแล้วเอาเรื่องดีๆเรื่องการงานจริงๆดีนะการงานเนี่ยไพ่ขึ้น Justice นะคะแล้วในเรือนภพสุภาพไพ่ขึ้น Four Pentacle เพราะฉะนั้นคือใครที่คิดหาอ่านทำอยากจะได้งานใหม่ชาวกุมที่อยากจะได้งานใหม่ถ้าคุณจะหางานใหม่นะ ขอดูนิดนึง ดาวเจ้าเรือนปุตตะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะคือดาวพุธ <laughs> ดาวเจ้าเรือนปุตตะคือดาวพุธ อือฮึ ดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนปุตตะคือดาวพุธ แล้วดาวพุธ เดือนนี้คือเสิร์ชเดินเร็วมาก ถ้าคุณอยากได้งานใหม่ ถ้าหาไว้แล้ว ดีลกันไว้แล้ว คุณต้องเซ็นสัญญาให้จบให้ได้ภายในวันที่หนึ่งถึงสิบกันยา อันนี้บอกเลย เพราะว่า ในดาวเจ้าเรือนปุตตะคือเรื่องใหม่ๆ การศึกษาหาความรู้ใหม่หรือน้องๆหนูๆอะค่ะ ที่แบบจะเอ่อกำลังจะมี plan ของการแบบไปเรียนต่อนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าการจะสอบสัมภาษณ์อะไรพวกนี้นะคะ คือดาวพระพุธเนี่ยเขาจะอยู่ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบ กันยาจะอยู่ในเรือนภพปัตตานีซึ่งหมายถึงคู่สัญญา เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหางานพยายามพยายามหน่อยที่จะให้อยู่ในในช่วงจังหวะนี้ให้ได้นะ หรือถ้าพ้นจากนี้ถ้าพ้นจากนี้ อ่าสิบเอ็ด กันยาพระพุทธเสริฐเดินเร็วเป็นเกษตรในเรือนภพมรณะนะคะ การเจรจาสื่อสารอะไรใดๆต่างๆเนี่ย มัน คือถึงแม้จะเป็นเกษตรแต่มันเป็นเกษตรในเรือนมรณะ ถ้าคุณไม่ได้ทำงานสายที่เกี่ยวกับมรณะ เช่นโรงพยาบาล การต่างประเทศต่างแดนถิ่นไกล การทุบทำลาย เอ่อ เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ ถ้าไม่ได้ทำสายนี้เหนื่อย เหนื่อยบอกเลย เหนื่อยนิดนึงนะคะ แล้วดาวเจ้าเรือนกัมมะอย่างที่บอกคือ หนึ่งถึงสิบเอ็ด จะอยู่ใน เอ่อ อยู่ในเรือนภพมรณะ เป็นมหาจักร เพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนน่ะนะ ช่วงต้นเดือนเนี่ย ถ้าจะหางานใหม่ มันมีเกณฑ์ได้อยู่นะคะ แล้วไพ่ที่ขึ้นมาในเรือนภพปุตตะนะ ขึ้นไพ่เดวิล เพราะฉะนั้นเนี่ย ปุตตะมันเกี่ยวกับเรื่องของงานใหม่ก็ได้ การศึกษาหาความรู้ บริวาร ลูกน้อง คนที่อายุน้อยกว่า การศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ เทคโนโลยีอะไรพวกนี้ เราไพ่ขึ้นเดวิลเนี่ย คุณมีเกณฑ์ ชาวกุมท่านใดก็ตาม มีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญาในช่วงนี้ หรือเริ่มงานใหม่ในช่วง หนึ่งถึงสิบ เออ เริ่มงานใหม่ต้นเดือนกันยา อันนี้ก็คือแบบ โอเค ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ อ่ะ อันนี้เนาะ เรื่องต่อมา เรื่องที่ดีเรื่องต่อมา จริงๆอ่ะดาวเจ้า เอ่อ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวพระพฤหัส โอ้ ดาวใหญ่ซะด้วย ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของชาวกุมคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสตอนนี้อยู่ในราศีมิถุนนะคะ ซึ่ง มาตรฐานดาวเป็นปราบเป็นอุจาวิราชเนาะ เพราะฉะนั้นคือช่วงนี้ของชาว กุมนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาในเรือนภพกระดุมพระคือไพ่ Two of Pentacles ค่ารายได้กับค่าใช้จ่ายก็คือค่อนข้าง balance กันดีนะ ก็ยัง balance กันดีอยู่ ก็ไม่ได้ถือว่า เสียหายมากเท่าไหร่ ไม่ได้ถือว่าแย่นะคะ เพราะฉะนั้นคือ เพราะนั้นคือเรื่องของการเงินก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรใดๆต่างๆของชาวกุมตลอดเดือนกันยายนเนี่ย ก็ถือได้ว่า ดีนะ หมายถึงอะไร อุปสรรคดีขอโทษ <laughs> อุปสรรคไม่ได้ดี อุปสรรคน้อย อุปสรรคน้อย ไพ่ขึ้น Eight of Cups นะคะ ชาวกุมท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาอุปสรรค อริคืออุปสรรค อริคือการปะทะ อริคือการแก้ไข นะ เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้น Eight of Cups นะคะ แล้วก็ดาวจรไม่มีอยู่ในในในราศีกรกฎด้วย เพราะฉะนั้นชาวกุมเนี่ยก็จะค่อนข้าง ไม่ไม่ไม่ได้เจออุปสรรคหนักๆ และบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่าโล่งโปร่งสบายเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนหลังจากที่ เสาทับลักษณ์นะช่วงหกเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวกุม อ้อขออภัยค่ะขออภัย เสา พักองศาเข้ามาทับลักษณ์ชาวกุมแต่ชาวกุมเนี่ยมีดาวราหูเป็นดาวประจำตัวแล้วเป็นเกษตรอยู่นะเสาเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นคู่มิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเสามันคือเสาคือความเก่าแก่ช้านานความบางท่านบอกโทษทุกทายเสา อะไรที่เป็นของเก่าๆของเดิมอะไรพวกนี้นะเพราะนั้นคือมันก็มีเรื่องที่จะต้องระวังเช่นชาวกุมท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่อันนี้ต้องระวังแล้วก็ถือเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่มันก็จะสามารถรักษาโรคได้นะมันก็จะสามารถเขาเรียกว่าอะไรประคับประคองไปได้หรือได้วิธีการรักษาใหม่ๆเข้ามาได้เห็นแนวทางของการรักษาโรคภัยไข้เจ็บใหม่ๆเข้ามาแต่คุณอาจจะยังมีความกังวลกับโรคที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะอันนี้คือเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเพราะว่าเรือนภพมรณะกับไพ่ในตนุเนี่ยไพ่ในเรือนภพตนุไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไพ่ในเรือนภพตนุเนี่ยขึ้นไพ่ Four of Swords ซึ่งหมายถึงการพักผ่อนแล้วไพ่ในเรือนภพมรณะขึ้น Eight of Swords ซึ่งหมายถึงความความอึดอัดขัดใจบางท่านอาจจะอึดอัดขัดใจเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยของตัวเองที่ทำให้มีอุปสรรคในเรื่องของการงานนึกออกไหมแต่ถามว่าแก้ไขได้ไหมคุณจะพบวิธีคุณจะมีวิธี คุณจะได้เพื่อนดีคุณจะได้สังคมสิ่งแวดล้อมดีที่จะเข้ามาช่วย ช่วย ตรงเนี้ยนะอาจจะเป็นกำลังใจการให้คำแนะนำเพราะไพ่ในเรือนภพสหชาดีมาก Ten of Pentacles นะคะอาอาจจะช่วยในเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งเพื่อนจากต่างประเทศต่างแดนถิ่นไกลนะเพราะดาวเจ้าเรือนสหชาคือดาวพระอังคาร นะเข้าไปสถิตอยู่ในเรือนภพมรณะนะคะเป็นคู่วิวาทะเออนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนที่เอ่อเรียกว่า คือเพื่อนที่เข้ามาต้องต้องช่วยคุณแก้ปัญหาไม่ใช่เพื่อนกินน่ะนึกออกไหมแล้วส่วนใหญ่คือชาวกุมก็มีเพื่อนดีแหละเพราะว่าไพ่ในเรือนภพสหชาขึ้นดีมากคือ Ten of Pentacles สิบเหรียญคุณจะได้คุณมีเกณฑ์ของการจะได้ เพื่อนได้สังคมได้อะไรใครๆก็ตามแต่ที่เข้ามาช่วยอาจจะช่วยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาพวกนี้นะคะเรื่องที่ดีของชาวกุม เรื่องที่ดีของชาวกุมพอพูดถึงสหัชชะ ไพ่ที่ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของรถราม้าช้าง เกี่ยวกับเรื่องของบ้านช่องมันค่อนข้างดีนะ ชาวกุมบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการได้รถใหม่ เออ ชาวกุมบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการ มีเกณฑ์ของการดูบ้าน ยังไม่ซื้อแต่ดูบ้านช่อง ดูอาคารสถานที่ ดูตึก ดูที่ดิน อะไรพวกเนี้ยนะ แต่เป็นการแบบ ไม่แน่ใจอ่ะ เธอ เธอดูไกลมากเลย <laughs> ชาวกุมไม่ได้ดู สมมุติคุณเป็นคนกรุงเทพ คุณไม่ได้ดูแอเรียกรุงเทพนะ คุณอาจจะแบบดูไปจนถึงแบบต่างประเทศต่างแดนถิ่นไกล ประเทศบ้านเรือนใกล้เคียงนะ อย่าไป อย่า อย่าไปเขมรนะ ไม่เอานะ อย่าไปเขมรนะ เออ หรือไม่ก็แบบว่าไปแบบ เอ่อ ใต้ไปเลย เหนือสุดหรืออะไรแบบเนี้ย เพราะไพ่มันขึ้น Three of Wands นะคะ มันคือ มันคือการแบบ การมองแบบวิสัยทัศน์ มองในเรื่องของ อ่า ตำแหน่งแห่งที่ในเรื่องการงาน มองในเรื่องของอาคารบ้าน สถานที่ที่ดินอะไรที่จะวางแผนระยะยาวอะไรพวกเนี้ยนะ คุณมีเกณฑ์ตรงนี้อยู่ที่จะได้วางแผนแล้วไพ่ขึ้น Three of Wands ส่วน ส่วนในภพพันธุนะ มีทั้งพระเกตไอ้ยะ มีทั้งพระเกตกับมฤตยูอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันก็อาจจะยังเป็น เป็นความคิดความอ่าน แล้วก็เป็นการเสิร์ชอินเทอร์เน็ต ท่องอินเทอร์เน็ต เป็นการแบบพระเกตคือความ ความผกผัน ชาวกุมบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการแบบโยกย้ายถิ่นฐาน มีการวางแผนแล้วที่จะโยกย้ายถิ่นฐาน มีเกณฑ์ของการต้องดูอนาคตว่า เอ่อ อย่างถ้าบางท่านนะเพิ่งเรียนจบอย่างเงี้ยหรือบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถ้าทำงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันคือการตัดสินใจว่าจะโยกย้ายไหม จะเดินไปในเส้นทางนี้ ยังจะไปต่อไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดาวเสาร์พักองศามาหาชาวกุม <laughs> ในช่วงหกเดือนนี้ เพราะถ้าเขาจะอยู่ตั้งแต่กันยาไปจนถึงไปจนถึงวันวาเลนไทน์จำง่ายๆ เขาจะอยู่กับชาวกุมตั้งแต่กันยาไปจนถึงวันวาเลนไทน์ปีหน้า เพราะฉะนั้นมันก็จะมีช่วงที่เปลี่ยนช่วงชีวิตที่เปลี่ยนผ่านนะคะอ่ะ ก่อนหน้านี้ราหูเป็นเกษตร ชาวกุมก็จะเข้มแข็งมีพลังกายพลังใจเข้มแข็ง พระเสาร์เข้ามาเป็นคู่มิตร แน่นอนยังมีพลังกายพลังใจเข้มแข็งอยู่ แต่พระเสาร์มันคือความอดทน เพราะฉะนั้นหกเดือนนี้มันมีบางอย่างของชาวกุมไม่ว่าจะเรื่องรถที่ดินตำแหน่งแห่งที่ในเรื่องของการงาน มันมีเรื่องของการเปลี่ยนผ่านที่จะต้องตัดสินใจ นะ ในเรือนภพกัมมะไพ่ก็ขึ้น justice นะคะ เพราะฉะนั้นชาวกุมหลายๆท่านเลยที่ฟังคลิปนี้มีเกณฑ์ของการจะโยกย้าย ถ้าคุณไม่ได้ ถ้าคุณไม่มีเกณฑ์โยกย้ายอยู่แล้วนะ ถ้าคุณไม่มีเกณฑ์โยกย้ายอยู่แล้ว เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่จะบอกว่าให้ทำงานแบบชิล ชิลได้ไหมล่ะ ก็ ก็อย่างที่ต้นคลิปบอกอะ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ให้ระวังหน่อยเรื่องคำพูดคำจา ไม่งั้นแล้วคำพูดจะมัดตัวคุณ คำพูดจะทำให้คุณกลับมา กลับมาซ้ำเติมตัวคุณเองนึกออกไหมถึงแม้เรื่องที่พูดมันจะเป็นเรื่องจริงถึงแม้เรื่องที่พูดมันจะมีเหตุผลมันจะ มันเกิดขึ้นจริงๆหรืออะไรอย่างเนี้ยแต่บางอย่างอะถ้าไม่เกี่ยวกับเราอะเธอเธอปล่อยปล่อยไปเลยเธอปล่อยวางไปเลยนะแล้วเธอก็อยู่กับตัวเองกลับมากลับมาดูแลหัวจิตหัวใจของตัวเองกลับมามองอนาคตกลับมามองเป้าหมายใหม่อะไรใหม่นะคะมันก็จะดีกว่าเนาะอ้าวเรื่องที่ดีเรื่องต่อมานะเรื่องงานอะมันมีเกณฑ์ของการแบบ ตัดสินใจอะเธอเออนะคะถ้ามันจะดีอะถ้ามันจะดีเรื่องงานสมมุติว่าใครที่อย่างที่บอกใครที่อยากจะเซ็นสัญญาเนี่ยนะโอกาสมันก็จะมาในช่วงประมาณหนึ่งถึงสิบอะ เออนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูจากดาวเจ้าเรือนกัมมะพระอังคารเนี่ยวันที่สิบสองจนถึงสิ้นเดือนมันก็ยังได้อยู่แต่ต้องมีผู้ใหญ่คอยช่วยนะ เออนะคะอาจจะต้องมีผู้ผู้ใหญ่คอยช่วยเพราะว่าดาวไปอยู่ในเรือนภพสุภะเรือนภพสุภะก็จะเกี่ยวกับการต่างประเทศต่างแดนถิ่นไกลเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยช่วยเหลืออันนี้เป็นคู่มิตรนะถึงจะดีเพราะฉะนั้นจังหวะดาวที่มันเดินมันมัน มันก็ส่งผลกับคุณในทางใดทางหนึ่งนะคุณไปปรับใช้เอานะคะบางท่านน่ะมีเกณฑ์โยกย้ายไปนู่น ต่างแดนถิ่นไกลจริงๆทำงานราชการนะอยู่นนทบุรีนะมาสิบปีเป็นเป็นแบบพนักงานราชการเป็นชาวนนทบุรีมาสิบปีโดนย้ายนะคะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปไหนไปใต้อย่างเนี้ยนะอาจจะหกเดือนชั่วคราวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็นะก็จะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเป็นประมาณนี้ก็ลองพิจารณาตัดสินใจดูนะคะเพราะว่า ไปเนี่ยนะเอาจริงอะ รายได้มันก็โอเคนะ รายได้มันก็โอเคนะอืมถ้ารายได้มันโอเคคุณถ้าคุณยังอายุยังน้อยแล้วคุณโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้ก็ไปเถอะนะคะอ่ะ เรื่องที่ดีเรื่องต่อมาคือเรื่องความรักนี่ ความรักของชาวกุมที่ยังโสดอยู่ถ้ายังโสดอยู่เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักคนถูกใจเด้อไพ่ขึ้นมา Queen of Wands เนี่ยนะคะได้เจอคนเก่งได้เจอคนที่เข้ามาแบบ เหมือนแบบเหมือนเหมือนชาวกุมบางท่านโสดก็คือโสดนานมากโสดนานมากพี่จ๋า เออโสดจนเหี่ยวแห้งเอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เดือนนี้มันจะมีเกณฑ์ของการได้พบเจอคนถูกใจนะดาวพุธย้ายเข้ามาในราศีสิงห์ในเรือนภพปัตตนิของชาวกุมนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบกันยายนแล้วดาวศุกร์จะยกย้ายเข้ามาอีกทีในวันที่สิบหกกันยายนในเรือนภพปัตตนิอีกถือว่าเป็นคู่สมพลเธอ ถึงแม้ว่าเสาร์กับราหู <laughs> คือเอาจริงนะมันเหมือนแบบ แม่มันมาไม่ถูกจังหวะอะคือเสาร์กับราหูเนี่ยทับเรือนตนอยู่อย่างเงี้ยนะเป็นคู่มิตรกันก็จริงแต่แบบชาวกุมเหมือนไร้ซึ่งอารมณ์ความรักอะเธอนึกออกไหมเหมือนความรักมาทักทายแล้วแต่เธอไม่พร้อม อะไรแบบเนี้ยเออแล้วแล้วแล้วทั้งแล้วทั้งพระพุธกับพระศุกร์ที่เข้ามาเนี่ยดาวดีทั้งคู่ด้วยนะ ไม่อยากจะบอกดาวดีทั้งคู่ด้วย แต่จะสู้พลังพระราหูกับพระเสาร์ได้หรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องนึง คือเขาจะเอาคุณอยู่หรือเปล่าเท่านั้นน่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยนะไพ่ตัวเขาเนี่ยเขาขึ้น Queen of Wands เลยนะคะ เป็นคนเก่ง มีเสน่ห์ มีความสามารถ เป็นที่รักของคนทั่วไป พูดจาอะไรทำอะไรนี่มีเสน่ห์ไปหมด แล้วมีตำแหน่งแห่งที่ด้วย คนที่เข้ามาไม่ธรรมดานะ ดิฉันบอกเลย ก็อยู่ที่คุณนะคุณจะไหวไหม เพราะว่าไพ่ในเรือนภพตนุของคุณนะขึ้น Four of Swords คือไพ่แห่งการพักผ่อน <laughs> ไพ่แห่งความแบบกูเหนื่อยแล้ว กูไม่เอาอะไรอีกแล้ว ชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ คือแบบเรื่องความรักพักไว้ก่อนอะไรเงี้ย แต่คนที่เข้ามาเนี่ย คนที่เข้ามามันโอเคอะเธอ เธอลองคุยก่อนก็ได้นะ ถ้า ถ้าแบบ ถ้า ถ้าแบบ คือเธอไม่ต้องแบบจับพลัดจับผลูแล้วเป็นแฟนกันเลยนึกออกไหม คนเรามันไม่ได้แบบปิ๊งกันแล้ว โอ้โห มันจะรวดเร็วขนาดนั้น แต่สมัยนี้ก็ไม่แน่เนอะใช่ปะ เออ เธอคุยไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย เธอก็แบบนับหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เธอเหนื่อยเธอก็นอน เธอเขาคุยมาแล้วเธอมีอารมณ์อยากคุยเธอก็คุย แต่เราไม่อยากให้เธอขาดช่วงไง ถ้าเขาเป็นคนน่ารัก เขาเป็นคนดีก็ไม่อยากให้ชาวกุมแบบเสียมิตรภาพ มิตรภาพที่ดีไป เออ นะ เป็นเพื่อนกันได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบพอรู้จักกันเราต้องเป็นแฟนกันเสมอไป เป็นเพื่อนกันได้ เป็นเพื่อนสนิทกันได้นะคะ ชาวกุมช่วงนี้ก็จะมีความแบบ อืม เธอ คือพระเสาร์กับพระราหูอยู่เนี่ยนะ เป็นคู่มิตรกันอย่างเงี้ยนะ พระราหูเขาเป็นธาตุลม พระเสาร์เขาเป็นธาตุไฟ เธอเวลาเธอรักเธอก็รักชิบหายวายป่วงเลยนะ ดิฉันบอกเลย เออ กลัว one night stand มากเลยอะ เออ แต่เวลาเธอไม่เอาเธอก็ไม่เอาอะ เพราะฉะนั้นคือช่วงหกเดือนเนี้ย เธอต้องประคับประคองตัวจิตใจของตัวเองให้มั่นคงเข้าไว้ ถ้า ไม่ได้อยากจะผิดหวังในเรื่องความรัก เปิดโอกาสได้ เป็นเพื่อนกันไปก่อนได้ อะไรได้ ดูกันไปก่อนได้ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะสาวชาวกุมนะ อืม ผู้ชายเมย์ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอก เพราะยังไงคุณก็ คือด้วยกายภาพด้วย แล้วก็ด้วยจิตใจด้วยคุณแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วนะคะ แต่สาวๆชาวกุมทั้งหลายเนี่ย คืออยู่คนเดียว เอาจริงๆอยู่คนเดียวมันก็ได้ แต่ถ้าคนที่เข้ามาเขาไม่ได้แย่ ก็ ก็ลองเปิดใจคุยดู มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นขึ้นเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นภาพรวมของชาวกุมตลอดเดือนกันยายน ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคก็ไม่ได้ ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ช่วงนี้ทุกราศีจะเป็นหมด เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยดาวใหญ่เขาพักองศา ทุกราศีได้รับผลกระทบหมด ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง แล้วโดยเฉพาะชาวกุมที่มีพระราหูอยู่เป็นเกษตรอยู่แล้ว พระเสาร์จะเข้ามาอีกนะคะ เป็นเรื่องดีนะเธอ เธออย่าไปฟังแค่พระเสาร์แบบ โอ๊ยฉันจะตายแน่เลย อะไรไม่ใช่ มันดีสำหรับชาวกุม เพราะอะไร เพราะเสาร์กับพระราหูอยู่ด้วยกัน ฟังไว้เป็นคู่มิตร เอาไม่ใช่เป็นคู่ คู่ คู่มิตร คู่สมพล เป็นคู่สมพล เพราะฉะนั้นคือ เพราะฉะนั้นคือเธอจะมีพละกำลังค่อนข้างมากในช่วงหกเดือนนี้ แต่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาไม่ว่าจะหุ้นส่วนคู่ครองคนรักเพศตรงข้าม ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาดูใจกันระยะยาวนะ จะอาจจะไม่ใช่แบบ one night stand แบบที่เธอเจอมา อาจจะไม่ใช่อะไรที่เธอแบบ คุ้นชิน อาจจะไม่ใช่ความรักที่เธอแบบว่าปูดปาดปูดปาดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเธอต้องใช้ความทรหดอดทนนิดนึงนะคะ อ่า เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงคนอื่นเนี่ย เสาเขาพักองศาเนี่ยเขาได้รับผลกระทบ แต่เธออะเสาพักองศามาเป็นคู่มิตรนะคะ เพราะฉะนั้นคือตัวตนเธอเนี่ยก็อยากพักก็ได้พักช่วงนี้ก็เหมือนกับแบบเออมันเบาลงอะไรเงี้ยแล้วเรื่องเงินเรื่องเงินจะดีขึ้นเพราะอะไร เพราะเสาเนี่ยเพราะเสาอยู่ในเรือนกระดุมพระการเงิน นะ ก่อนหน้านี้ อยู่มาตลอดเลยตั้งแต่พฤษภา เพราะฉะนั้นเนี่ย สามสี่เดือนที่ผ่านมาชาวกุมจะสาหัสมาก เรื่องการเงินคือเหนื่อยเหนื่อยไม่มีอะไรเหนื่อยเหนื่อย แต่ว่ากันยาเป็นต้นไปมันจะมันจะโล่งโปร่งสบายมากขึ้นนะคะ โอเค เพราะฉะนั้น ชาวกุม เรื่องงานนะ เรื่องงานแล้วแต่ตัดสินใจ <laughs> จะเป็นหมอดูทำไมเนี่ย คือเมย์เป็นหมอดูที่ไม่เคยจัดน่ะ แล้วก็ไม่เคยเลือกให้ลูกค้า ไม่เคยเลือกทางให้ลูกดวง ให้ลูกดวงพิจารณาเอง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตลอดชีวิตอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ของลูกดวงแต่ละท่านเนี่ยนะคะ คุณเจอคุณผ่าน experience คุณมีประสบการณ์ชีวิตอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นการทำนายของเมย์เป็นการทำนายแบบภาพรวม แล้วก็แค่บอกบอกในส่วนที่เหมือนเพื่อนถึงเพื่อนที่จะดูแลกันได้ ให้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ อย่างเรื่องงานอะชัดมากเลยนะ คือถ้าคุณจะแบบโยกย้ายหรืออะไรอะคุณต้องพยายามรีบเจรจาให้มันเสร็จในช่วงต้นเดือน กลางเดือนคุณจะได้แบบโปร่งใจมากขึ้น โล่งโปร่งสบายมากขึ้น แต่อย่า ไปทะเลาะกับเขานะ ยิ่งการดิวเรื่องผลประโยชน์ยิ่งต้องใจเย็นอย่างมากนะคะ พยายามจัดทำจะเซ็นสัญญาจะอะไรเนี่ยทำให้เสร็จภายในหนึ่งถึงสิบเอ็ดอะ หนึ่งถึงสิบเนี่ยต้นเดือนอะวีคแรกวีคสองวีคแรกพยายามทำให้เสร็จนะคะ จะตัดสินใจอะไรใดๆในเรื่องของการงานเนี่ยดูเรื่องผลประโยชน์รายได้อะไรให้ชัดเจนเป็นหลักนะคะ แล้วก็เจรจาให้แบบมีวาทศิลป์นะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องงานของคุณโดยตรงนะคะอ่ะ ใครที่ไม่ได้มีเกณฑ์โยกย้ายงาน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าไม่อยากยุ่งกับใคร อยากทำงานคนเดียว ถึงแม้ฉันจะเปล่าเปลี่ยวเอี่ยว เอ่อ ถึงแม้ฉันจะเปล่าเปลี่ยวเวกา แต่ฉันก็ไม่อยากไป ข้องเกี่ยวกับใคร ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีนะ ถือว่าเป็นข้อดีเพราะว่า ดาวในเรือนภพกัมมะ มันเดินอยู่ในเรือนภพมรณะเนี่ย คือถ้าคุณพูดอะไรไม่ดีขึ้นมานี่เสียหายนะ ชาวกุม เพราะฉะนั้นพยายาม พยายามเก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยนะ เก็บคองอเข่านะ ท่องไว้เก็บคองอเข่า ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้มีอะไรมาถึงตัว เอฟเฟกต์อะไรมา มาถึงตัวนะ อย่า เข้าไปยุ่ง อย่าไปแสดง action อะไรใดๆนะในช่วงหกเดือนนี้นะคะอืมก็คือแบบทำงานเสร็จแล้วเราก็พักเราก็กลับบ้านนะคะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องไปข้องเกี่ยวอะไรกับใครมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะอ่ะเพื่อนฝูงสังคมยังคงโอเคอยู่นะคะอ่ะอย่างที่บอกเพื่อนฝูงสังคมยังโอเคอยู่ยังมีส่วนสนับสนุนช่วยเหลือใครก็ใครก็ตามที่เป็นโสดแล้วจะพบคนถูกใจมันมีเกณฑ์ที่เพื่อนเป็นคนแนะนำมาให้นะอ่าแล้วก็ ถ้าไม่ได้คบกันเป็นแฟนคุณก็จะเป็นคุณก็จะได้มิตรภาพที่ดีขึ้นมาคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะคะเรื่องของญาติพี่น้องในครอบครัวก็ถือได้ว่าถ้าท่านใดมีเกณฑ์ของการที่เอ่อถ้าท่านใดมีเกณฑ์ที่ญาติพี่น้องในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่อยู่ห่างกันก็มีเกณฑ์ที่จะ คืออาจจะต้องสื่อสารออนไลน์กันเยอะหน่อยอะนะเออเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนที่ที่สะดวกสบายของชาวกุมมากนักในการที่จะเดินทางอ่าถ้าไม่ใช่เรื่องงานนะแบบเดินทางกลับบ้านบ่อยๆอย่างเช่นบางท่านอยู่ต่างประเทศอะเราต้องแบบต้องเดินทางกลับไทยอย่างเนี้ยคือก็ต้องวางแผนหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการงานที่เข้ามาทำให้ชาวกุมแบบต้อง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 ดูแลเยอะนะคะ take care ตัวเองเยอะๆนะคะสุขภาพด้วยนะในเรือนภพมรณะเนี่ย ดาวมารุมมาตุ้มก็มารุมมาตุ้มเยอะแต่ก็ไม่ได้เสียหายแต่ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ Eight of Swords นะคะ เออแล้วก็มีพระอังคารนี่แหละที่อยู่ในเรือนภพมรณะพระอังคารคือการกระทำ มรณะคือการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นคือระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยให้มากๆนะคะแล้วพระเสาร์ พักองศาทับเรือนตนบางคนอาจจะบางท่านอาจจะมีโรคเก่าๆกำเริบกลับมาไม่ต้องกังวลค่ะรักษาไปทุกอย่างมีทางออกแก้ปัญหาได้เพราะว่าในเรือนภพอริไพ่ขึ้น Eight of Cups นะคะหรือว่าหนึ่งถ้วยเพราะฉะนั้นคือคุณมีเกณฑ์ของการที่ได้ยาดีได้หมอดีหรือได้ เขาเรียกว่าอะไรอะได้แนวทางของการรักษาจากจากคนรอบข้างได้คำแนะนำที่ดีอย่างนี้ละกันนะคะไม่ต้องเครียดกับมันมากนะทุกปัญหามีทางออก ถ้าออกไม่ได้ก็ออกทางเข้าเออนะนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะขอให้ชาวกุมมีความสุขมากๆทุกๆท่านอย่าไปกลัวดาวเสาร์ค่ะนะดาวเสาร์เข้ามาจำไว้เป็นคู่มิตรกับพระราหูคุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนมีสติสป โอ้ยลิ้นพันคุณเป็นคนที่สติปัญญาเฉียบแหลมพระราหูเนี่ยเป็นอะไรที่ ทำอะไรด้วยความเฉียบแหลมคล่องแคล่วว่องไว การเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆก็ทำอะไรชาวกุมไม่ค่อยได้หรอกนะคะแล้วพระเสาร์เข้ามาอยู่พระเสาร์คือความอดทนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นชาวกุมจะตั้งสติได้เสมอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะขอให้ชาวกุมมีความสุขมากๆทุกๆท่านขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ